เอาแล้วนะ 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 ตั้งท่าให้ดีนะ ตั้งท่าให้ดีนะ เอาแล้วนะ เอาเอาเอา ปุ๊ด <laughs> คาบมาคาบมา <laughs> คาบมา เอา เอานะ เอานะ ชวนเล่น ชวนเล่น ชวนแม่เล่น แม่ก็จะทำงาน เอา เอา เอานะ ลูกหมู ฮึบ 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 <laughs> ไหนอะ อยู่ไหนอะลูก อืม เอา นี่ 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 เอานะ เอายัง เอายัง เอานะ นี่ เอานะ เอายัง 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 นี่ ยกไปแล้ว ยั่วไปแล้ว ยั่วไปแล้ว <laughs> นู่นอยู่นู่น อยากได้อ่ะ อยากได้ไปเอามา ไปเอามา เร็ว เมื่อกี้นี้เล่นดีดี พอเราหยิบกล้องมา จะมาถ่าย ไม่ให้เราถ่ายเฉยเลย มีกัดเล่น ครบไปหมดเลย เล่นไป จะได้ไม่เครียด จะได้ไม่เครียด แม่จะทำงาน ก็มาชวนแม่เล่น พอแม่เล่นด้วย แม่ขอถ่ายแค่เนี้ย ไม่ให้แม่ถ่าย นอนเฉยเลย หืม มันหมายความว่ายังไง ไหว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  ตกลงจะกินขนมกรอบๆใช่ไหมน้องนัท ไปหาให้คนนู้นคนนี้เลียให้ตัวมันนั้นขนมันนุ่มมากเลยอะ คนไหนไม่เลียให้นะมันก็โกรธเขา เนี่ย ตัวเนี้ย ขนนุ่มมากเลยอ่ะ อืม มีนางงามกินขนม จะเอาปลามาโล่กันใช่ไหมพวกเนี้ย พรุ่งนี้จะเอาปลามาโล่กัน เอาปลาเส้นนะ ยุตัวเดียวที่ไม่ชอบกินปลาเส้น ยุไม่ชอบกินขนมขบเคี้ยวอะไรทั้งนั้น หมดแล้วเหรอ โอ้ยเร็วเนาะ เร็วอะแมวสองตัวเนี่ย กินเร็วมากเลยอะ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมแมว ของเจ๊หมวยนะคะ ขอบคุณทุกท่านค่ะ ขอให้ทุกท่านจงโชคดีและมีความสุขตลอดไป ขอให้ถูกหวยรวยเบอร์ทุกคนสาธุ